วันนี้ขอให้ทุกอย่างราบรื่นอย่าได้มีอะไรติดขัด แต่ถ้ามีบ้างก็ขอให้ได้เพียงแค่รู้สึกว่าเรากำลังถูกฝึกหัดด้วยความติดขัดแบบไม่ราบรื่น วันนี้คงต้องไปทำงานกันต่อเหมือนเดิมชีวิตก็วนๆอยู่แบบนี้ทำงานกลับบ้านเลี้ยงครอบครัวใช้หนี้ใช้สิน เลี้ยงครอบครัวแก้ปัญหาชีวิต มันก็วนๆอยู่แบบนี้วันนี้ขอให้ชีวิตราบรื่นแต่ถ้าหากว่าชีวิตมันจะมีคลื่นก็ขอให้คิดเสียว่านั่นแหละเป็นคลื่นที่ทำให้เราได้ฝึกในการ อยู่กับคลื่นให้ได้เพราะธรรมชาติของชีวิตก็มีคลื่นและลมเป็นธรรมดา ถ้าวันนี้ชีวิต เจอปัญหาขอให้ชีวิตราบรื่นอย่าติดอย่าขัดแต่ก็ขอให้คิดว่าถ้ามันมีอะไรมาให้เราฝึกหัด ก็อาศัยความติดขัดนั่นแหละแต่ความติดขัดถ้าหากว่ามันเยอะเกินไป ก็ต้องตั้งใจให้มากๆชีวิตคนบางคนเกิดมาพร้อมกับความติดขัดแบบไม่ราบรื่น มันมีลูกคลื่นเยอะก็ต้องฝึกให้หนักกว่าคนอื่นเขาเพราะกรรมเก่าของเรามาส่งผลบางทีเราก็สร้างกรรมไว้และบางทีเราก็มาสร้างกรรมใหม่ในชาตินี้จะโทษใครได้หนอก็เมื่อเราสร้างกรรมไว้เองวันนี้ขอให้ชีวิตราบรื่นอย่าติดอย่าขัดถ้าเจอปัญหาก็คิดเสียว่านั่นเป็นการฝึกหัดต้องฝึกหัดด้วยความติดขัดแบบไม่ราบรื่นของชีวิตนั่นแหละดีถ้าวันนี้เจออะไรติดขัดของชีวิต ถ้ามันหนักนักหนา ก็ให้คิดเสียว่าเอาสิ่งนั้นแหละเป็นการฝึกหัดชีวิตเสียเลยแต่ก็ขอให้ชีวิตราบรื่นราบรื่นราบรื่นแต่ต้องยอมรับว่ามันต้องมีคลื่นและติดขัดคิดซะว่าเป็นการฝึกหัดขอให้ชีวิต มีความสะดวกสบายเสียทีแต่ถ้ามันไม่มีก็เอาสิ่งนั้นแหละเป็นอุปกรณ์ที่ดีในการฝึกหัดด้วยความติดขัดของชีวิต ขอเจริญพรเป็นกำลังใจวันนี้